เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้รับสิทธิ์กรณีชราภาพนะครับหรือมีการนับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบเนี่ยก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเอง ณ ปี 2566 นะครับ ก็ประมาณ 24 ปีนะ ลบ 42 เงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ทางประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนนะครับ ตลอดชีวิตเลย ซึ่งจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้บำนาญชราภาพ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก 1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งชำระมากยิ่งจ่ายมาก จ่ายทั้งในส่วนของฐานเงินสมทบมากนะครับ รวมถึงจ่ายจำนวนเงินจ่ายงวดมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่1นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ เอาจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบตั้งลบ 15 นะครับ เท่ากับส่วนเกินคือ 20 ปีใช่ไหมส่วนเกิน 20 ปีนะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 14,690 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 7,345 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะ เยอะเลยทีเดียว ตัวอย่างที่ 2 ในกรณีส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีนะครับ ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 14,690 บาท เท่ากับ 6,243 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 14,690 บาท เท่ากับ 5,142 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 14,690 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,040 บาท ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,690 บาท 20% นะครับของ 14,690 บาท เท่ากับ 2,938 บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต อันนี้ปัดเศษเรียบร้อยนะครับ จากตารางนี้จะเป็นจำนวนปีอื่นๆนะครับ อย่างเช่นส่ง 34 ปีได้ 7,125 บาท ส่ง 33 ปีได้ 6,904 บาท ส่ง 32 ปีได้ 6,684 บาท ส่ง 31 ปีได้ 6,464 บาท ส่ง 30 ปีได้ 6,243 บาท ส่ง 29 ปีได้ 6,023 บาท ส่ง 28 ปีนะครับได้ 5,803 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครคำนวณจากปัจจุบันเนี่ยมันก็ประมาณส่ง 24 ปีนะครับ ถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้ ขาดส่งเลยนะครับ นะได้ 4,921 บาท เพราะนั้น จำนวนปีมีผลนะครับต่อ จำนวนเงินบำนาญที่จะได้รับเหมือนกันนะครับ สิ่งที่มีผลมี2สิ่งก็คือฐานเงินสมทบ กับจำนวนปีที่ส่ง ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ .go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ